พูดชัดเรื่องลูก ยอมเฉลยชาย-หญิง เปิดอาชีพใหม่โดม ปกรณ์ ลัมทำอะไร หลังปฏิเสธเล่นละคร 9 เรื่องใน 1 ปี จ่อไมค์อัปเดตชีวิตในช่วงนี้กันสักหน่อย เริ่มจากเรื่องการเล่นละคร เพราะเจ้าตัวนั้นห่างหายจากการโลดแล่นในจอแก้วไปนานพอสมควร จนแฟนๆบ่นคิดถึง ซึ่งหนุ่มโดมก็ตอบกลับมาที่ทำเอาผู้เขียนถึงกับอึ้ง เพราะปีนี้แค่ปีเดียว หนุ่มหล่อของเราปฏิเสธการรับละครไปมากถึง 9 เรื่อง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมา 2 เพลง กระซิบบอกได้เลยปีหน้าจัดเต็มแน่นอนและหากช่วงปลายปีหน้าทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อย งานเริ่มซาซาก็คงหวนกลับมารับละครอีกครั้ง ยังมีหนึ่งอาชีพหลักที่สามารถสร้างรายได้หลายล้านบาทให้กับเจ้าตัว นอกเหนือจากการร้องเพลงอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มโดมได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวชีวิตตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความดังกล่าวว่า ผมเริ่มฝึกฝนดีเจตั้งแต่อายุ 15 หลังจากที่เพื่อนสนิทคนหนึ่งได้เดินทางกลับมาช่วงซัมเมอร์จากประเทศนิวซีแลนด์แล้วโกหกที่บ้านว่ากลับมา หลังจากนั้นอีก1อาทิตย์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มาขอนอนบ้านผม พร้อมกับแบกเครื่องเล่นแผ่นเสียง2เครื่อง พร้อมมิกเซอร์รุ่นโบราณ สมัย 25 ปีที่แล้วด้วย และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมหลงไหล และหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของการเป็นดีเจ ล่าสุดหนุ่มโดมและเมทัลสุขขาว ประกาศข่าวดีพร้อมมีลูกแล้วภายในปีนี้ ด้านฝ่ายชายเผย อยากได้ลูกผู้หญิง อีกทั้งยังมี plan ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เมทัลก็ได้มีการเผยต่อเรื่องนี้ว่า อยากมี น่ารัก เอ็นดูเด็กอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้รีบค่ะ ก็ปล่อยให้มันชิวๆไปก่อน อยากรีโนเวทบ้านให้เสร็จก่อน ให้เขาเกิดมาแล้วเรามีที่เป็นสัดส่วน โดยหนุ่มโดมนั้นได้มีการเผยทางรายการฮัลโหลซุปตาว่าปีนี้ว่าจะมีแล้วครับ จริงๆอยากมี2คน เพราะว่าผมกับเมทัลเป็นลูกคนเดียวทั้งคู่ ก็รู้ว่าลูกคนเดียวมีมุมแอบเหงาเหมือนกัน ผมชอบเด็กผู้หญิง น่าจะเห่อลูกครับ ตอนนี้ก็ได้มีการไปดูโรงเรียนเอาไว้แล้ว ในใจคิดอยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด แม่ผมแกย้ายไปที่ปากช่อง ย้ายไป6ปีแล้ว เราก็ไปเยี่ยมตลอด เราก็เห็นความเป็นอยู่ที่นั่นแล้วรู้สึกว่ามันครบถ้วน อากาศดี อาหารการกินต่างๆดี มีครบหมด มีโรงเรียนที่ดี การเดินทางก็10นาทีถึงโรงเรียน น่าจะดีต่อสุขภาพจิตของเด็กที่ไม่ต้องมาแออัดในเมืองใหญ่ ก็เลยมีความคิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่นู่น บวกกับเราก็อยากจะไปดูแลคุณแม่ด้วย ไปตรวจสุขภาพกับเมทัลมาแล้ว ก็แข็งแรงกันทั้งคู่